เธอทำแบบคนไทยจนคนไทยจน เจ๊งไม่มีจะแดกกลายเป็นขอทาน แล้วเธอก็จะให้ต่างชาติเข้ามาซื้อบ้าน แล้วต่อไปพวกเราอะก็ไม่มีปัญญาจะมีบ้านเองต้องเป็นขี้ข้าต่างชาติไอ้ประยุทธ์ มึงคิดดีๆ มาดูแถวประตูน้ำเนี่ย ต่างด้าวเป็นเจ้าของหมด สำเพ็งก็ต่างด้าวเป็นเจ้าของหมด คนจีนมันเข้ามาเช่าเองเลยแล้วเอาของมาขายพวกเราไม่ต้องขาย ขายตัดหน้าเราหมด มึงให้ไอ้แจ็คหมาเนี่ยมาเปิดอาลีบาบา มาเปิด Shopee มาเปิดอ่าลาซาด้า พวกกูก็ไม่ต้องทำมาหาแดกแล้ว มึงรู้หรือเปล่า มึงให้เจ้าสัว มันเปิดผูกขาดการค้า พวกกูเปิดอะไรก็เจ๊งหมด เพราะว่าเขาไปซื้อกับเจ้าสัวหมด พวกกูไม่ได้ทำมาหาแดกเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ได้ต้องไปเป็นขี้ข้าเขาไอ้ประยุทธ์ มึงมาอยู่เจ็ดปีมึงก็ทำกรรมกับพวกกูจนพวกกูจนจะเป็นขอทานกันทุกคนอยู่แล้ว จะผูกคอตายจะฆ่าตัวตายอยู่แล้ว มึงทำกรรมแบบพวกกูยังไม่พอมึงยังจะมาทำให้ต่างด้าวเป็นเจ้าของประเทศ ต่อไปพอมันซื้อได้มันบอกห้ามคนไทยเดินผ่านเนี่ยเพราะมันซื้อไปแล้วทั้งห้างอ่ะ แล้วพวกกูจะทำยังไงไอ้สัตว์ มึงคิดบ้างสิไอ้ประยุทธ์ เดี๋ยวมึงก็มึงก็ไม่ได้เป็นนายกแล้วมึงก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่พวกกูยังต้องอยู่ในประเทศไทยลูกหลานกูต้องอยู่ในประเทศไทย กูต้องไปเป็นขี้ข้าคนต่างด้าว